ในที่สุดทีเซอร์ตัวแรกของหนังซอมบี้โลกแตกเรื่องล่าสุดจาก Netflix อย่าง Army of the Dead ก็ได้ปล่อยตัวอย่างมาเรียกน้ำย่อยพวกเราเหล่าแฟนๆหนังซอมบี้ในวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าในทีเซอร์นี้ได้ปล่อยอะไรมาให้เราดูกันบ้างและข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมหามาเพื่อให้ทุกท่านเตรียมตัวก่อนได้ดูหนังจริงด้วย โดยเรื่องราวของ Army of the Dead นั้นจะเกิดขึ้นภายหลังการล่มสลายของอารยธรรมมนุษย์ที่เกิดจากโรคระบาดทำให้คนกลายเป็นซอมบี้หลายเมืองทั่วโลกล้วนถูกซอมบี้ยึดครองไม่ว่าจะเป็นลอสแองเจลิส ลาสเวกัสหรือแม้กระทั่งปารีสฝรั่งเศสจากตัวอย่างนี้ทำให้เราเห็นว่าเชื้อไวรัสนั้นแพร่กระจายไปทั่วโลกทั่วทุกภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นทวีปอเมริกาหรือแม้กระทั่งยุโรปแต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีมนุษย์ที่หลงเหลือรอดชีวิตอยู่และพวกเขาก็ต้องเอาชีวิตรอดในยุคที่มีแต่ซอมบี้หนึ่งในนั้นก็มีอดีตทหารบ้าดีเดือดอย่างสกอตต์วาร์ดที่รับบทโดยเดฟ บาติสตาที่เรารู้จักกันดีในบทของพี่แดกมนุษย์ล่องหนใน Guardian of the Galaxy นั่นเอง ต่อมาอีกหนึ่งสมาชิกทีมของสกอตนั่นก็คือฟานเดโรโดยได้นักแสดงผิวสีคุณภาพอย่างโอมารีแฮนวิกที่เคยฝากผลงานไว้ในหนังอาคมคุณไสยของมนฮูตูอย่าง Spell ที่ออกฉายเมื่อปีที่แล้วเป็นหนังที่สนุกมากๆและเสริมทัพผู้รอดชีวิตด้วยลุดวิกไดเอเตอร์ที่รับบทโดยนักแสดงชาวเยอรมันอย่าง
Matthias Schweighöfer.
ที่เรานั้นคุ้นหน้าคุ้นตาพี่แกกันดีจากหนังสงครามก้องโลกในบทบาทของทหารเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่1อย่าง War Horse บอกเลยว่าเรื่องนี้โคตรมันและเสริมทัพโดยสาวแกร่งอย่างมาเรียนปีเตอร์ที่รับบทโดยติ๊กโนตาโร่นักพูดและนักแสดงหญิงชาวอเมริกันที่เธอนั้นเคยป่วยเป็นโรคมะเร็งก่อนที่ภายหลังเธอจะหายดีและกลายมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนอกจากนี้ยังพ่วงด้วยนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างเอลล่าเพอร์เนล นักแสดงสาวชาวอินเดียอย่างฮูมาเคเลซิ และอนาเดล่าเลโกล่านักแสดงสมทบที่จะมาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้เช่นกันและการรวมตัวเฉพาะกิจในครั้งนี้ก็เพื่อภารกิจการจารกรรมครั้งยิ่งใหญ่ในคาสิโนของลาสเวกัสอย่าง Atlantic Casino Hotel ที่ในตอนนี้ไม่ได้มีแต่นักพนันแต่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้กระหายเลือดที่พร้อมจะฉีกทุกคนที่เข้ามายังคาสิโนแห่งนี้ให้กลายเป็นอาหารแต่ถึงจะเสี่ยงแค่ไหนทีมนี้ก็บ่ยั่นเพราะเป้าหมายของเขากันก็คือตู้เซฟที่บรรจุเงินกองเท่าภูเขาเรียกได้ว่าภารกิจครั้งนี้นั้นคุ้มที่จะเสี่ยงจริงๆก็แง่ละเงินกองเป็นภูเขาซะขนาดนี้โดยหนังเรื่องนี้เป็นหนังซอมบี้แนวจารกรรมซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากในจักรวาลของหนังซอมบี้และแน่นอนว่าพล็อตเรื่องและไอเดียสุดบรรเจิดก็ต้องมาจากผู้กำกับสุดบรรเจิดเช่นกันใช่แล้วเพราะผลงานเรื่องนี้เป็นของเฮียแซกชุมแพทุยไม่ใช่ ZackSnyder ผู้กำกับมากฝีมือที่เคยฝากผลงานไว้ในหนังขุนศึกสถานโลกอย่าง 300 และหนังซูเปอร์ฮีโร่สุด dark อย่าง Watchmen และหนังรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่ DC อย่าง Justice ไม่ใช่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 เรื่องนี้ Justice League เวอร์ชัน Snyder Cut ที่จะออกฉายในปีนี้นั่นเอง และถ้าถามว่าเฮียแซกเนี่ยจะสามารถกำกับหนังซอมบี้ได้เหรอ หนังฮีโร่ยังแทบจะไม่รอดเลย บอกเลยครับว่าพี่แกเนี่ยก็เคยฝากผลงานไว้ในหนังซอมบี้4คูณร้อยที่รีเมคมาจากหนังของจอร์จเอโรเมโรอย่าง Dawn of the Dead อีกหนึ่งหนังซอมบี้คุณภาพที่บอกเลยครับว่าใครดูตอนเด็กๆเนี่ยโคตรมัน ดังนั้นหายห่วงได้แน่นอนเรื่องความลุ้นระทึกและความมัน ส่วนใครที่เคยล้อเฮียแซกเอาไว้ว่าพี่แกเนี่ยทำเป็นแต่หนังสายมืดโทน dark อย่างเดียวโอ้อะไรก็ต้องมนมนมนพอมาดูทีเซอร์เรื่องนี้นี่บอกเลยว่าโอ้โหสีสันจัดเต็มฮะผมนึกว่าอยู่คนละจักรวาลกันเลยทีเดียว ภารกิจปล้นในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร และพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเหล่าฝูงซอมบี้กระหายเลือดได้หรือไม่ ก็ต้องไปรอชมกันในหนังเอานะครับ กับ Army of the Dead ที่สามารถรับชมกันได้ทาง Netflix ในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย